ถูกต้อง
ที่บ้านก็มีอะไรใช่ไหมคาราโอเกะโอ้โหมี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 หมด
ครับ ใช่ฝึกกันมา ครับ
พร้อมหมด
ครับผม
ชุด home theater แหม
ก็ร้องว่าพอดูแบบเสร็จก็เรียกว่าแหม
ครับ
ลองซ้อมลองหัดกัน
ครับ
ใช้ได้ก็มาสู่สายตาของท่านผู้ชมนี่แหละ
ในทีวีให้ดูเป็นแบบอย่าง
ใช่แล้ว
อ่าก็ต้องเรียนรู้กันไปครับ
ครับผม
สิ่งที่ดีออกมาทางทีวีเราก็จดจำเอาไว้
ถูกต้อง
สิ่งอะไรที่มันไม่ดี
ลบทิ้งไปซะ
ลบทิ้งไปอย่าเอาจดจำเอามาใช้
ลบทิ้งอย่าเอาเยี่ยงอย่างอย่าเอามาดูเป็นเป็นสื่อกันต่อไปนะครับ
ครับ ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เอาชมกันต่อดีกว่า
การแสดงยังเหลืออีกเก้าชุดใหญ่ๆการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงของนักเรียนชั้นป สองทับสอง คุณครูผู้ฝึกซ้อมชุดนี้ได้แก่คุณครูอุไรชัยหงษ์ และคุณครูสมศักดิ์ เป็นผู้เป็นผู้ฝึกซ้อม นักเรียนชั้นป สองทับสองเสนอผลงานด้านหน้าเวที เต้นประกอบเพลงในชุดที่ชื่อว่า ข้าวแกงหอไข่ รับชมได้ณบัดนี้ครับ
ขอเชิญขอเชิญทางนี้ข้าวแกงดีๆรีบมาเร็วไว แวะเลยแวะมากันหน่อย ข้าวแกงข้าวแกงขอไข่สะดวกสบายละวะละวะ ข้าวแกงถูกโฆษณารับรองกันเลิศถูกอกถูกใจ แวะเลยแวะชิมกันก่อนข้าวแกงข้าวขอไข่ถูกอกถูกใจจะร้องเพลงให้ฟัง ลุงป้านา ก็แวะมาชิมกันได้ถ้าติดอกติดใจมาเจอแม่ค้าตาหวานจะร้องเพลงดังๆเอาลองมาฟังกันดูเอาให้เพราะสลับหูให้ใครก็รู้ทั้งหมู่บ้านให้ถูกอกถูกใจ เอาละวะเอาละวะ
ตำนานเด็ดมีข้าวหน้าเป็ดข้าวมันไก่จะผัดของผัดไทยถูกใจในวันนี้จะตำน้ำพริกปลาทูแค่ฟังกันดูก็น่ากินถ้าใครลองได้กินจะทำให้กินเลยกล้วยทอดเฮ้ยไม่มีนะกล้วยทอดนะฮะ
ขอเชิญขอเชิญทางนี้ข้าวแกงดีๆ มาเร็วไว แวะเลยแวะมากันหน่อย ข้าวแกงข้าวแกงข้าวไข่สะดวกสบายอัลวาอัลวา ขอเชิญขอเชิญทางนี้ข้าวแกงดีๆมาเร็วไว แวะเลยแวะมากันหน่อย ข้าวแกงข้าวแกงข้าวไข่สะดวกสบายอัลวาอัลวา ขอเชิญขอเชิญทางนี้ข้าวแกงดีๆมาเร็วไว แวะเลยแวะมากันหน่อย ข้าวแกงข้าวแกงข้าวไข่สะดวกสบายอัลวาอัลวา อัลวาอัลวา
อ้าวขอเสียงปรบมือดัง